หลังจากที่รับหน้าที่เนี่ย เราก็ได้มีโครงการ Road to Sainthood ซึ่งโครงการนี้จุดประสงค์หลักๆก็คือว่าให้บรรดาคริสตชนไทยเนี่ยได้มีโอกาสร่วมในการเดินทางหนทางสู่การเป็นนักบุญร่วมไปกับคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงกิจกรรมที่จัดขึ้นเนี่ยก็จะดีไม่ดีเนี่ยขึ้นกับบรรดาพี่น้องด้วยแต่เท่าที่เริ่มโครงการมาเนี่ยเราได้รับความสนใจจากพี่น้องนะครับนะหลายๆท่านจากหลายๆวัดด้วยครับนะก็ได้มาแสวงบุญณสถานที่แห่งนี้ แล้วก็พ่อมั่นใจว่า พี่น้องจะได้รับประโยชน์จากความศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อความศรัทธาในตัวคุณพ่อเองแล้วก็ร่วมภาวนาร่วมเดินทางไปกับคุณพ่อในหนทางของการเป็นนักบุญซึ่งพ่อหวังว่า ความศรัทธาของพี่น้องนั้นจะช่วยให้ คุณพ่อนิโคลัสนั้นได้รับการเทิดเกียรติได้รับการประกาศเป็นนักบุญสักวันหนึ่งภายหน้าด้วย ครับก็คุณพ่อชื่อคุณพ่อยอแซฟสุพัฒน์หลิวสิรินะครับก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการสังฆสถานคุณพ่อนิโคลัสในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ หลังจากที่รับหน้าที่เนี่ย เราก็ได้มีโครงการ Road to Sainthood ซึ่งจริงๆเราต้องอธิบายก่อนว่าโครงการนี้เริ่มต้นในสมัยของคุณพ่อสุรชัยชุ่มศรีพันธ์ซึ่งเป็นผู้จัดการคนก่อนครับได้เริ่มโครงการไว้แล้วก็พ่อก็มาสานต่อโครงการนี้ ซึ่งโครงการนี้จุดประสงค์หลักๆก็คือว่า ให้บรรดาคริสตชนไทยเนี่ยได้มีโอกาสร่วมในการเดินทางหนทางสู่การเป็นนักบุญร่วมไปกับคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุง ด้วยเหตุว่า เราเป็นเวลากว่า ยี่สิบสอง ปีแล้วที่เราได้รับที่คุณพ่อเนี่ยได้รับการประกาศให้เป็นบุญราศีแต่ว่าเราก็ไม่หยุดเพียงแค่การเป็นบุญราศีของคุณพ่อเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อจะเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะต้องถ่ายทอดแล้วก็ ทำภาวนาเพื่อวอนขอให้ท่านเนี่ยได้ทวีความศักดิ์สิทธิ์ให้กับพวกเราด้วยในฐานะที่เราร่วมเดินทางไปกับท่านและในโอกาสนี้เนี่ยเราก็ต้องการให้ท่านเนี่ยได้รับการเทิดเกียรติเพื่อจะได้เป็นนักบุญสักวันหนึ่งในภายหน้า ดังนั้นเนี่ยโครงการ Road to Sainthood เนี่ยจึงเป็นเหมือนกับก้าวแรกของการเดินร่วมเดินทางไปกับคุณพ่อสู่หนทางของการเป็นนักบุญแน่นอนว่า เราทุกคนมีส่วนร่วมเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีความศักดิ์สิทธิ์และความศรัทธาในตัวคุณพ่อด้วยและผ่านทางคำภาวนาของพวกเราเนี่ยก็จะสามารถที่จะเกิดอัศจรรย์ได้ แล้วก็ใน โครงการนี้เราก็ได้มีการแจกพระธาตุด้วยซึ่งพระธาตุที่เราได้รับแจกเนี่ยก็จะเป็นพระธาตุชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองปนกัน หมายความว่าเป็นพระธาตุที่เป็นเนื้อหนังของคุณพ่อที่เปื่อยสลาย ในจากศพของคุณพ่อ รวมถึงปนไปกับเสื้อผ้าที่ท่านใส่ในวันนั้น แล้วก็รวมถึงเศษโลงที่ปนเปื่อยเปื่อยเน่าไปกับ หลุมศพนะครับนะก็ทำให้เศษพระธาตุเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นที่สองเนี่ยปนกันเราไม่ใส่เราไม่สามารถแยกได้แต่เราก็เอาสิ่งเหล่านี้แจกให้กับพี่น้องถือเป็นพระธาตุชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองที่พี่น้องได้รับแจก และในพระธาตุนี้เองเนี่ยเราก็มีบทภาวนาซึ่งได้แต่งขึ้นเฉพาะสำหรับโครงการนี้เพราะว่า เราพอบางทีเราภาวนาให้กับเราภาวนาวอนขอบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์หลายๆท่านเนี่ยเราก็วอนขอหลายๆองค์เนี่ยเวลาที่เกิดอัศจรรย์ขึ้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นนักบุญคนไหนหรือเป็นแม่พระหรือเป็นใครที่ประทาน อัศจรรย์ให้เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องการให้พี่น้องเนี่ยได้สวดภาวนาของคุณพ่อนิโคลัสเป็นพิเศษเพื่อให้เกิดอัศจรรย์ขึ้นเพื่อว่าจะได้ท่านจะได้รับการประกาศเป็นนักบุญสักวันหนึ่งในภายหน้า จริงๆชีวิตของคุณพ่อนิโคลัสเนี่ยสอนเราหลายๆเรื่องครับโดยเฉพาะความศรัทธาของท่านความร้อนรนในการประกาศข่าวดีจริงๆแล้วพ่ออยากแบ่งปันชีวิตช่วงสุดท้ายของคุณพ่อเราเห็นว่าคุณพ่อเนี่ย นอกจากไปแพร่ธรรมในที่ต่างๆแล้วเนี่ยด้วยความร้อนรนเนี่ย แม้กระทั่งเวลาที่ท่านถูกจำคุกถูกจับถูกจำคุกเนี่ย ในคุกท่านไม่ไม่ย่อท้อท่านยังคงประกาศข่าวดีต่อไปจนกระทั่งมีคนรับศีลล้างบาปหกสิบกว่าคนซึ่งเนี่ยก็เป็นแบบอย่างคุณพ่อว่าจริงๆแล้วบางทีเราในชีวิตของเราคริสตชนเนี่ยเราคิดว่าเรามีอุปสรรคมากมายเราไม่สามารถที่จะเป็นประจักษ์พยานถึงพระเป็นเจ้าได้แต่คุณพ่อนิโคลัสเป็นแบบอย่างให้กับเราเพราะว่าแม้กระทั่ง ท่านถูกจำคุกถูกปักปำเนี่ยท่านก็ไม่ย่อท้อในการเป็นจักประจักษ์พยานแห่งความรักของพระเป็นเจ้าท่ามกลางเพื่อพี่น้องที่อยู่รอบข้างนี่คือสิ่งที่เป็นแบบอย่างของคุณพ่อนิโคลัสเป็นแบบอย่างให้กับเราในการที่จะ เชื่อมั่นในน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าแล้วก็กล้าที่จะเป็นประจักษ์พยานถึงพระเป็นเจ้าท่ามกลางสังคมโลกด้วย
ก็จริงๆตั้งใจไว้ว่าจะมาช่วยงานที่วัดนะคะเผอิญว่าจริงๆตัวเองทำงานอยู่แล้วก็เพิ่งจะเกษียณเกษียณได้สองปีแล้วนะคะแล้วก็ พอดีมีคุณครูคุณครูคำสอนที่วัดนะคะเขาโทรมา โทรมา อยากให้มาช่วยงานนะคะแล้วก็ทราบว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ที่ดีนะคะที่อยากจะมาร่วมอยากจะมาช่วยให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้มีการ มาสวดภาวนามาขอพรมาวิงวอนนะคะท่านบุญยราศีนะคะเพื่อที่จะร่วมเดินทางไปกับท่าน
เวลาว่างทุกเวลาเราก็ ให้ที่นี่หมดเพราะเราไม่มีงานอื่นแล้วเราเป็นข้าราชการบำนาญนะคะเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่ามันเป็นอิสระ ที่เราจะมาทำงานที่นี่ช่วยพ่อซึ่งพ่อก็เป็นคนที่นี่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนเราว่างานทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อพ่อเพื่อให้พ่อได้เป็นนักบุญสักทีหนึ่งนะคะ เพราะกว่าจะมาเป็นบุญญาราศีได้เนี่ยพ่อก็ต้องใช้เวลาต้องห้าสิบหกปี เพราะฉะนั้นกว่าจะเป็นนักบุญอีกมันก็คงต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีเหมือนกัน
กิจกรรมที่จัดขึ้นเนี่ยก็จะดีไม่ดีเนี่ยขึ้นกับบรรดาพี่น้องด้วย แต่เท่าที่เริ่มโครงการมาเนี่ยเราได้รับความสนใจจากพี่น้องนะครับนะหลายๆท่านจากหลายๆวัดด้วยครับนะก็ได้มาแสวงบุญณสถานที่แห่งนี้ แล้วก็พ่อมั่นใจว่า พี่น้องจะได้รับประโยชน์จากความศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อ ความศรัทธาในตัวคุณพ่อเอง แล้วก็ร่วมภาวนาร่วมเดินทางไปกับคุณพ่อในหนทางของการเป็นนักบุญ ซึ่งพ่อหวังว่า ความศรัทธาของพี่น้องนั้นจะช่วยให้ คุณพ่อนิโคลัสนั้นได้รับการเทิดเกียรติได้รับการประกาศเป็นนักบุญสักวันหนึ่งภายหน้าด้วย
ก็ดีมากนะคะ เพราะว่า คือถ้าเราเนี่ย รวมพลังนะคะ พลังที่ยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งต้องได้ผลประโยชน์มากกว่าพลังเล็กๆใช่ไหมคะ เพราะพลังเล็กๆเนี่ยมันต้องสะสม แต่ถ้าพลังใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ <laughs> มากกว่าพลังเล็กๆก็ได้นะคะ
ดีใจเป็นอย่างมากนะคะที่รับทราบว่าลูกวัดของเรานะคะซึ่งเป็นคุณพ่อเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นบุญยราศี นะคะซึ่งตัวเองเนี่ยก็ได้ไป ร่วมที่กรุงโรมด้วยนะคะเมื่อปี สองพัน ค่ะแล้วก็นี่ก็ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะทราบจากคุณพ่อเล็กว่า คุณพ่อได้เป็นนักบุญต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าแล้วแต่ว่าบนสวรรค์แต่ว่าบนโลกนี้เนี่ยเราต้องช่วยกันนะคะช่วยกันร่วมใจ ภาวนาให้กับคุณพ่อได้โปรดวิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้านะคะสำหรับสิ่งต่างๆที่ที่พวกเราต้องการค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องนี้พ่อสุรชัยชุ่มศรีพันธ์เคยกล่าวไว้ตอนที่บรรยายให้กับบรรดาผู้แสวงบุญของวัดของสภาวัดเนาะ ก็ได้พูดถึงกระบวนการแต่งตั้งเป็นนักบุญเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พระศาสนาจักรเชื่อมั่นว่าบุญญาราศีเนี่ยอยู่ในสวรรค์แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราสามารถประกาศเป็นนักบุญได้ง่ายมากเพียงแต่ว่าขอแค่อัศจรรย์หนึ่งอย่าง ที่ชื่อว่าเป็นอัศจรรย์ไม่ว่าจะเป็นอัศจรรย์เล็กหรืออัศจรรย์ใหญ่ก็ได้นะครับนะแต่ว่าเป็นอัศจรรย์ที่ อาอาจจะเป็นทางการแพทย์ที่บอกว่าไม่สามารถหายแน่นอนถ้าไม่รับการผ่าตัดหรืออะไรแต่ว่าหายโดยที่ไม่ได้รับการผ่าตัดหรือการรักษาตามกระบวนการทางการแพทย์เนี่ยแล้วหายเพราะการภาวนาวอนขอท่านบุญญาราศีเนี่ยก็จะเป็นอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นได้นะครับนะก็ดังนั้นก็อยากเชิญชวนพี่น้องให้ได้ภาวนาขอคุณพ่อกันเยอะๆแล้วก็เวลาที่รับอัศจรรย์หรือว่าได้รับ ตามคำภาวนาเนี่ยให้ส่งสิ่งต่างๆเหล่านี้กลับมาที่สังฆสถานเพื่อจะได้รวบรวมแล้วก็เป็นเหมือนกับเสียงเสียงหนึ่งที่ ได้เทิดเกียรติท่านเพื่อท่านจะได้เป็น นักบุญสักวันหนึ่งในภายหน้า